สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ห้องตายายตลอนทัวร์ประทีปสมบูรณ์นะครับ วันนี้หลานสาวนอนหัวค่ำเลยนะครับ เพราะว่าตื่นตั้งแต่บ่าย 3ออกมาเล่น ออกมาค่อยๆคลานเล่นรอบบ้านนะครับ เพลียมากก็เลยนอนยาวเลย วันนี้กล่อมเองด้วยนะครับ นอนเบาะอย่างดีเลย ครับ
อันนี้คือเราเอาไปทำเป็นที่ต้มน้ำนะคะแล้วก็
หลังจากกินนมอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีจุกหลอก แล้วก็ผ้าอ้อมสองอย่างนะครับ ก่อนนอนก็จะมีสองอย่างก็คือจุกหลอกกับผ้าอ้อม ก็จะหลับไปกับสองสิ่งนี้นะครับ เธอน่ารักมากนะครับ หลานสาวใบบัวของคุณตาประทีปครับผม ขอบคุณครับท่านผู้ชมนะครับ ช่องประทีปสมบูรณ์ครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กลางคืนไม่รู้แต่หนาวขนาดไหน นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปใส่ในน้ำที่